สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีออกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจด่านบริการประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี นางสุภาวดีสมศรีผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ออกเยี่ยมจุดตรวจบูรณาการประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดตรวจและจุดบริการ ในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน โดยคณะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดตรวจบริเวณหน้าป้อมยามตำรวจ ตำบลชอนสารเดช ทางหลวงหมายเลขหนึ่ง หมู่ที่สาม ตำบลชอนสารเดช อำเภอหนองม่วง จุดสี่แยกนิยมชัย ถนนวังเพลิง หนองม่วง หมู่ที่สิบ ตำบลนิยมชัย อำเภอสะโบด และจุดบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอโคกเจริญ หมู่ที่สอง ตำบลโคกเจริญ อำเภอโคกเจริญ ทั้งนี้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดลพบุรี ได้รายงานข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม เจ็ด วัน เกิดอุบัติเหตุใน เจ็ด อำเภอประกอบด้วยอำเภอเมืองลพบุรี อำเภอชัยบาดาล อำเภอสะโบด อำเภอพัฒนานิคม อำเภอโคกสำโรง อำเภอท่าหลวง และอำเภอบ้านหมี่สำหรับอำเภอที่ไม่เกิดอุบัติเหตุเลยมี สี่ อำเภอ ได้แก่อำเภอท่าวุ้ง อำเภอโคกเจริญ อำเภอหนองม่วง และอำเภอลำสนธิ